หรือ PlayStation หก จะไม่มีการผลิตตัวแผ่นเกมมาให้แล้วเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรียกว่าเป็นข่าวที่ช็อกกันพอสมควรเลยนะครับ กับช่วงยามเย็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมของในเวลาประเทศไทยนะครับ กับการที่บริษัท Sony นั้นได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ กับที่ทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเขาว่าพวกเขาเองจะยุติบทบาทนะครับในการผลิตเจ้าตัวสื่อบันทึกข้อมูลตัวนี้เลยที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ กับตัวแผ่น Bluray Disc นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะช็อกพอสมควรเลย และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในสายของวงการวิดีโอเกม ก็จะต้องมีความคุ้นเคยกับเจ้าตัวสื่อบันทึกข้อมูลตัวนี้อย่างมากแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนไหนที่ยังเล่น พี สาม พี สี่ พี ห้า อยู่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห มันโลดเล่นมาอยู่ในวงการวิดีโอเกม ในตัวแพลตฟอร์มของทาง Sony กับ PlayStation นั้นมาอย่างยาวนานนะครับ รวมๆก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ถ้าหากวันนี้นะครับทาง Sony นะครับไม่ใช่ถ้าหากดิ มันชัดเจนแล้วนะครับว่า Sony นั้นจะยุตินะครับในการผลิตเจ้าตัวสื่อตัวนี้นะครับ มันก็พอที่จะมองออกไปได้เลยว่าในอนาคตต่อไปกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation หก นั้น อาจจะไม่มีตัวสื่อบันทึกข้อมูลตัวเกมแบบชนิดแผ่นออกมาได้ไหม โอ้โห เรียกว่ามันเจ็บจี๊ดจริงๆเลยนะ เพราะว่า ทางช่อง aconztv ก็เพิ่งพูดไปเมื่อวานนี้แบบหยกๆเลยนะครับ กับการเล่นเกมแบบใหม่นะครับ ก็คือแบบ digital download นะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมแบบชนิดแผ่นนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มาได้แบบพอเหมาะพอเจาะกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ก็พอมันออกมาแบบนี้นะครับ เราก็พอที่จะมองได้ทั้งสองมุมแล้วกันนะครับ ก็คือ พี หก ไม่ไปต่อแล้วกับการเล่นเกมแบบชนิดแผ่นนะครับ กับอีกมุมหนึ่งก็คือยังได้ไปต่อแต่เดี๋ยวเรามาดูในมุมที่ไม่ได้ไปต่อก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือว่า PlayStation หก วางจำหน่ายมาปุ๊บ ไม่มีตัวอ่านแผ่นเลยนะครับ ไม่มีขายด้วยนะครับ ดิจิตอลเท่านั้นนะครับ ถามว่ามันแบบ โอ้โห เหมือนกับแบบ หักดิบเกินไปไหม ก็ต้องบอกนะครับว่าไม่นะครับ ไม่เลยนะครับ เพราะว่าทาง Sony เองนะครับ เหมือนกับโยนหินถามทางมาในตัว เจเนเรชันปัจจุบันแล้วนะครับ กับตัว PlayStation ห้า นะครับ ที่มีออกมาด้วยกัน สอง รุ่นกับตัวดิจิตอลกับตัวรุ่นใส่ดิสนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อนะครับว่าทาง Sony ก็คงจะเห็นตัวเลขอะไรบางอย่างแล้วตั้งแต่ในยุคของปลายเจนของตัว พี สี่ นะครับ ว่าผู้เล่น นะครับเองมักจะนิยมการเล่นเกมแบบชนิดดิจิตอลเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการประกาศนะครับ เอาตัวข้อมูลเนี่ยมาให้เห็นในช่วงการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ บางไตรมาสเอามาให้เห็นกันว่ายอดขายนะครับของตัวเกมในตัวสื่อบันทึกไอไอตัวแบบชนิดดิจิตอลเนี่ยแซงนะครับ แซงหน้าของตัวสื่อบันทึกข้อมูลแบบชนิดตัวแผ่นไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เรียกว่ามันมีสัดส่วนที่เกินครึ่งแล้วนะครับ มันก็พอที่จะบอกได้ว่าสัญญาณต่อๆไปนะครับ ว่าผู้เล่นนั้นก็คงจะเลือกรูปแบบของการเล่นเกมแบบชนิดดิจิตอลมากขึ้นนะครับ และประกอบกับในยุคปัจจุบันนี้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า ที่มีตัวรุ่นดิจิตอลมาได้เข้าสู่ปีที่ห้าแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า Sony เองก็คงจะเห็นตัวข้อมูลที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือคนที่ใช้ตัวรุ่น Disc Drive นะครับแทนที่คุณซื้อตัว Disc Drive ไปนะครับอาจจะมีจำนวนคนที่ใช้ตัวเกมนะครับหรือว่าซื้อตัวเกมแบบชนิดแผ่นเนี่ย เอามาเล่นเนี่ยน้อยกว่าการเล่นเกมหรือว่าการซื้อตัวเกมที่เป็นแบบ digital download เข้าไปด้วยอีกนะครับมันก็เหมือนกับเป็นตัวข้อมูลที่มาช่วยตอกย้ำให้กับทาง Sony ได้เลยว่าโอ้โห มันมาแน่นอนแล้วนะครับกับใน generation ต่อไปดังนั้นใน generation นี้แหละกับ PlayStation ห้า ก็น่าจะเป็น generation สุดท้ายแล้วไหมนะครับและเหมือนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการตอกย้ำมาให้อีก อีกนิดหนึ่งอีกหรือเปล่านะครับกับตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่น Pro นะครับที่ทุกคนหมายมั่นปั้นมือว่าเมื่อมันมีต่อท้ายว่ารุ่น Pro ของทุกอย่างมันต้องมาจัดเต็มนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัวช่องอ่านแผ่นนะครับแต่ตัว PlayStation ห้า Pro นั้นไม่มีตัวอ่านแผ่นมาให้โอ้โหเหมือนกับสะกิดนะครับว่าเฮ้ยไม่มีแล้วนะแต่ถ้าคุณอยากจะอยากจะใช้แผ่นเนี่ยก็ไปซื้อแยกเอาอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งไอ้ตรงตัวสัญญาณต่างๆเหล่านี้นะครับ Sony โยนหินถามทางนะครับหรือให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเล่นแบบชนิดดิจิตอลมากพอสมควรแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่พอสมควรแหละกับใน generation ปัจจุบันนี้นะครับก็มองว่ามันเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับและนะครับอย่าลืมนะครับว่าในการผลิตตัวแผ่นต่างๆนะครับมันก็จะมีในเรื่องของตัว cost นะครับต้นทุนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับและสิ่งหนึ่งที่ทาง Sony นะครับพยายามที่จะทำไม่ใช่พยายามดิเขามีอ่า vision ออกมาแล้วนะครับก็คือจะเป็นบริษัทที่เป็น green นะครับก็คือ Green Energy แหละนะครับในการลดในเรื่องของตัวมลพิษต่างๆนะครับซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของทาง Sony นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับก็จะเห็นในเรื่องของตัววัสดุต่างๆที่จะเริ่มลดในเรื่องของการใช้พลาสติกมากขึ้นหรือว่าไอตัววัสดุที่มันย่อยยากนะครับซึ่งไอตรงส่วนนี้ก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทาง Sony เองก็จะต้องพยายามลดนะครับในเรื่องของตัวการผลิตในเรื่องของตัววัสดุต่างๆที่ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยรักโลกสักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับก็เรียกว่าพอมันมาผนวกกันกับไอตัวข่าวที่ยุติบทบาทนะครับของการผลิตสื่อบันทึกข้อมูลอย่างตัวแผ่น Blu-ray Disc นี้นะครับก็เหมือนกับว่าโอ้ มันมาแน่แล้วนะครับกับตัว PlayStation หก นะครับซึ่งไอตัวมุมนี้ก็คือตัว PlayStation หก ไม่มีเลยนะอ่าไม่มีตัวอ่านแผ่นเลยนะครับแต่ ถ้าเกิดมามองในอีกมุมหนึ่งที่ทำให้ใจชื้นขึ้นมาได้หน่อยสำหรับสายแผ่นใช่ไหมครับก็คือยังคงมีตัวอ่านแผ่นมาให้อยู่นะครับหรือว่าจะขายแยกก็ตามนะครับเพื่อนๆก็บอกอ้าวมันจะเป็นไปได้เหรอก็ Sony เขายุติผลิตในเรื่องของตัวแผ่น Blu-ray Disc แล้วนี่นะครับมันจะมีตัวสื่อตัวอื่นเข้ามาทดแทนเหรอผมก็มองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับไอ้ที่เขาหยุดเขาหยุดผลิตนะครับอ่ะอันนั้นก็คือหยุดไปแต่ถ้าหากคนไหนเดินนะครับในส่วนของตัวเครื่องใช้ ภายในออฟฟิศนะครับ ถ้าในประเทศไทยเนี่ยผมว่าอาจจะหายากหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไปประเทศญี่ปุ่นมานะครับ แล้วได้ไปเดินนะครับในโซนของเครื่องใช้สำนักงานนะครับ ก็จะเห็นไอ้เจ้าตัวแผ่น Blu-ray Disc เนี่ยโอ้โหวางขายกันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีเพียงแค่ยี่ห้อ Sony เพียงเท่านั้นนะครับ มันมียี่ห้ออื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นโอ้โหเรียกว่าอาจจะใจชื้นเลย ก็คือว่าทาง Sony อาจจะใช้ในการจ้าง Third Party นะครับ หรือว่าทางซัพพลายเออร์นะครับในการผลิตในตัวแผ่นเกมที่เป็นแบบ Blu-ray Disc เนี่ยให้แทนนะครับ เพราะอะไรล่ะเพื่อนๆ ก็เพราะว่าจำนวนของผู้เล่นนั้น เมื่อมันมีจำนวนที่ลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อาจจะมองว่าโอ้โห เอาพื้นที่เนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม หรือว่าการเดินสายพานในการผลิตอะไรกันแต่ละอย่างเนี่ยดูแล้วมันดูค่อนข้างจะสิ้นเปลืองนะครับ ไปจ้างบริษัทที่เขาทำธุรกิจในทางด้านของการผลิตสื่อบันทึกข้อมูลแบบเนี้ยแบบ ชัดเจนไปเลยดีกว่าไหมนะครับเอออันนี้แหละถ้าหากมันเป็นแบบนั้นก็แสดงว่า Sony เองก็ยังคงมีการผลิตตัวแผ่นเกมบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation หก ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับได้อยู่เหมือนเดิมแต่อาจจะมีจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากเหมือนกับในสมัยของตัว PlayStation ห้า นะครับอาจจะมาในรูปแบบของการ Pre-order เลยไหมนะครับติ๊กลงชื่อกันเลยคุณจะเอาไหมกับตัวเกมนี้นะครับถ้าเอาก็ลงชื่อไว้จ่ายมัดจงมัดจำอะไรกันไว้ก็ว่าไปนะครับก็ผลิตตามจำนวนที่มีออเดอร์เข้ามาอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่ามองได้สองมุมนะครับกับในอนาคตต่อๆไปนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มองว่าเฮ้ยมันจะมาใน way นี้หรือว่า way นี้จะไปต่อไม่ต่อนะครับกับตัวแบบชนิดแผ่นกับ PlayStation หก ก็ถือว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าเนี่ยมันเข้าสู่ในช่วงครึ่งหลังของตัวเครื่อง พี เอส ห้า แล้วนะครับก็ประมาณสักสามปีสองปีละนะครับก็คงจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของตัว PlayStation หก กันแล้วนะครับก็เราก็คงจะชัดเจนกันในอ่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับว่ามันจะมีตัวเกมแบบชนิดแผ่นอยู่อีกไหมกับ PlayStation หก นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ